ข้อนี้เนี่ยโจทย์บอกว่ากำหนดให้ A นะข้อนี้นะโจทย์บอกว่าอะไรลูกกำหนดให้ A เท่ากับสองคูณสองคูณ C คูณ D แล้วก็ B เท่ากับสองคูณ C คูณ D คูณ D นะหรมของ A คูณ B เป็นเจ็ดสิบแล้วก็ครนของ A และ B เป็นสี่ร้อยยี่สิบข้อใดผิด ข้อใดผิด อ่าใครเข้ามาแล้วลองช่วยครูคิดแล้วก็บอกเอ่อเฉลยมามาเลยว่าได้เท่าไหร่ นะ ข้อนี้เนี่ยหรมอ่ะหรมเป็นเท่าไหร่ลูกหรมอ่ะเราก็ต้องเลือกตัวที่มันเหมือนกันใช่ไหมเราก็คิดก่อนนะข้อนี้นะ นะก็คือเราก็เลือกตรงนี้เลยนะตรงนี้ เลือกตัวที่เหมือนกันก่อนนะอ่ะหรมก็คือมีนี้เหมือนกันคือสอง ตัวที่เหมือนกันอีกทีหนึ่งคือ C ตัวที่เหมือนกันอีกทีหนึ่งคือ D โอเคไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้หรมเป็นเท่าไหร่ก่อนเลย นะหรมเนี่ยจากจากที่ที่จดให้หรมนะ เราก็จะได้ว่าอะไรลูกนะก็เราก็จะได้ว่าสองคูณ C คูณ D เอาตัวที่เหมือนกันมาจะต้องเท่ากับเท่านี้เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้น C คูณกับตัว D อ่ะเท่ากับเจ็ดสิบหารสองก็คือเท่ากับสามสิบห้าอ่ะเราได้อันแรกก่อน C คูณ D เท่ากับสามสิบห้าซึ่งซึ่งตรงเนี้ยถูก ข้อสองถูก ใครเข้ามาแล้วกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เสร็จแล้ว <coughs> ไปหาครนก่อน ครน นะครนก็ทำเอาหรมแหละก็คือสองคูณ C คูณ D ก่อนแล้วก็เอาตัวที่ ตัวที่อะไรนะไม่ได้เรียกใส่เข้าไปเลยก็คือสองคูณ E นะครับสองคูณ E จะต้องเท่ากับสองร้อย สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบนะตามที่จดเขาให้มา ตามที่จดให้มาคือสี่ร้อยยี่สิบ โอเคไหม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่าเราจะเหลือแค่ตัว C คูณ D เนี่ยคือสามสิบห้าใช่ไหมก็เป็นสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสามสิบห้าคูณตัว E เท่ากับสี่ร้อยยี่สิบ E ก็เลยเท่ากับสี่ร้อยยี่สิบหารด้วยนะห้า สี่ ยี่สิบจะสอง สาม สี่ สิบสองเป็นสิบสี่ป่ะสิบสี่ อ่าตัดทิ้ง E เป็นสาม อ่าข้อนี้ข้อไหนผิดเลยไม่ไปคิดอะไรมากเลยข้อนี้ข้อสามเป็นข้อที่ผิดเลยเพราะ E อ่ะมันจะไม่ใช่หก E จะต้องเป็นเลขสามนะอ่าสวัสดีครับโบนัส อ่ะเข้าใจไหมลูกข้อนี้นะครับอ่ะใครเข้าใจพิมพ์ว่าเข้าใจคุณหน่อยลูก นะ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะกดแชร์ให้ด้วย